แล้ววันนี้ผมช่อง oxza 99ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวดวงเกาะรถโม่ดวงทองคอนกรีตนะครับก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณดวงทองคอนกรีตด้วยนะครับ ที่มาอุดหนุนในวันตอนนี้ขั้นตอนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ผมให้แม่สตาร์ทรถก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
ว้าว เป็นไงบ้างครับ
เริ่มแรกก็มาที่แบตเตอรี่นะครับ ก็มีคำเตือนว่าห้ามเบียดนะ แล้วก็เป็น นี่ครับ
<laughs>
นี่ก็เป็นแรงดันน้ำนะครับ เป็นแรงดันน้ำนั่นแหละครับเนี่ยที่ผมรีวิวไปนะ เป็นแรงดันน้ำเป็นสีแดงนี่แหละครับ เป็นตรงสีแดงนะ แล้วก็เป็น ท่อน้ำนะ ล้างรถนะครับเป็นท่อน้ำล้างรถนะ แล้วก็จะเป็นที่ควบคุมรถโม่นะครับ ที่ควบคุมรถโม่ไฟสต็อปไฟจอดนะครับ ไฟ อะไรจอดข้างทางหรือไฟอะไรนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นมีไฟหลังด้วยครับ เป็นไฟสนามนะ ไฟสนามสองด้านนะ
ไหนครับไฟสนาม
นั่นแหละครับไฟสนาม
อือฮึ
มีสองหลอดนะหลอดนึงอยู่ตรงนี้หลอดนึงอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็เป็นรางเทท่อนที่
หนึ่งสองสาม
เราก็เลย 13เท่าครับนี่ก็คือพระเอกของเราเลยนะ
อ๋อ
เป็นพระเอกครับเป็นแผงกเหล็กนะ
แล้วก็มีน้ำหนักเบาใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้ำหนักเบา แล้วก็เป็น oil cooler ครับระบบเทอร์โมสตาทนะครับทำงานอัตโนมัติระบายความร้อนได้เองครับ
ว้าวทำให้ ชุดไฮดรอลิกของเราเนี่ยทนทานกับการใช้งานหลายปีเลยใช่ไหมครับ ถ้ามีตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะสำคัญเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เป็น มีแบรนด์ของเรานะครับ มีแบรนด์ของเราเป็นรถโม่เอพีเอ็ม Product อยู่ที่ถังน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่จะเป็นตาแมวนะครับตาแมวอ่ะนะ
น้ำมันตาแมวถ้าขุ่นก็คือเปลี่ยนน้ำมันได้นะ
ใช่ครับ
นี่เห็นไหม ถ้ามันเป็นขุ่นๆแล้วแสดงว่าการใช้งานก็เริ่มต้องเปลี่ยนน้ำมันแล้วแหละใช่ไหมครับ เราจะมีคู่มือการใช้งานไปด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็น น้ำมันเนาะ น้ำมันนะครับ
โอเค oxza จะ control โม่ยังไงอ่ะ เพื่อนๆอยากเห็นอ่ะ
ผมไม่เป็นครับ
อ้าว control ไม่เป็น
จำไม่ได้
เหรอ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องซ้อมสิ โอ้โห ไหนไหนตัว control oxza ทำยังไง โอ้โห ว้า โม่ของเราก็หมุนแล้ว เด็กก็ control ได้ โอ้ง่ายขนาดไหน โอ้โห อันนี้คันเร่งนะครับ มันหมุน อันนี้แดงจึงคืงเลยอ่ะ รถคันนี้สวยมากอ๊อกซ่า มันหมุนยังไงได้บ้างครับอ๊อกซ่า อ๊อกซ่าครับ มันหมุนยังไงได้บ้างอะครับ
มันหมุนได้ ทางครับ
อ๋อ ซ้ายขวาใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โหแรงจริงๆ โม APM โอเคครับอ๊อกซ่าบอก โปรโมชั่นให้ฟังหน่อยครับ
โปรโมชั่นก็คือ ครับโปรโมชั่นก็คือ1แถม1ครับใครที่เป็น
โอ้
FC ผมนะครับ
หนึ่งแถมหนึ่งอีกแล้ว หลอกล่อลูกค้าซะเหลือเกิน
ถ้า FC ผมเยอะขึ้นถ้าใครกดติดตามให้ถึงประมาณ 1,000 ล้าน subscribe นะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่น10แถม1ครับ
โอ้โห โอ้โห มีการลดแลกแจกแถม
10แถม1ใช่ไหมครับ
เพื่อโปรโมทช่อง YouTube ตัวเองจริงๆเลยเราอะ
ใช่ครับก่อนอื่นต้องขายของก่อนครับ
หัวการค้าซะจริงๆเลยอะ อะไรนะ
ก่อนอื่นต้องขายของก่อนครับค่อยจะรีวิวได้
อ๋อ ขายของก่อน โอเค
ใช่ครับ สำหรับนะสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็แนะนำให้มาซื้อได้เลยนะที่โรงโม่นะครับโรงโม่ APM Product นะครับพร้อมรับบริการลูกค้านะครับมี call center เลยนะครับสมมติว่า รถคุณอ่ะ รถคุณเป็นอะไรข้างทางนะครับ ยางรั่ว รถใช้งานไม่ปกติ ถังน้ำมันรั่วนะครับ
รถพัง
รถพังนะครับ
หรือโม่ติดปูนอะไรใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องยนต์หอน
สามารถโทรมาปรึกษาเราได้
ใช่ครับ
แก้สถานการณ์เบื้องต้นได้
หรือเครื่องยนต์หอนครับเครื่องยนต์เครื่องอะไรนี่แหละหอนนะครับก็ต้อง
นะ
เราก็จะมี call center ให้นะครับ call center ให้รับนะครับผมก็จะรับประกันได้เลยว่าไม่มีพังแน่นอน นั่นแหละครับใครที่ subscribe ให้ผม1 ล้านวิว1 ล้านพัน subscribe ผมก็จะมีโปรโมชั่นอย่างนี้มาให้ เพื่อนๆด้วยนะครับโปรโมชั่นจริงนะไม่ใช่โปรโมชั่นเล่นนะครับ ส่วนราคาเนี่ยไปถามแม่ผมดูนะครับ ไปถามที่เบอร์โทร ใครที่อยากมาใครที่จะโทรมาหาผมนะครับก็โทรได้เลยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะเบอร์โทรคือ 0 0 0 8 4 4เนาะ
ครับ
อะไรวะ
<laughs>
747428 นะครับ
โอเคครับ
หรือ PC Call Center ก็เบอร์โทรพ่อผมก็ 0844747628 นะครับเบอร์โทรคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนแค่
ฝ่ายช่างใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับนั่นแหละครับใครจำไม่ได้ก็รี
อ่า
ดูใหม่นะ นั่นแหละครับ
<laughs> โอเคครับ
เองครับก็อย่าลืม มาซื้อด้วยนะครับอย่าลืมครับยุคนี้เป็นยุคโควิดจะขึ้นอีกแล้วนะครับ คุณก็อย่าลืมนะครับคุณก็อย่าลืม APM อยู่ข้างคุณนะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนหิวข้าว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย